เอ๊ะไหนลองรถตี
ไหนรถใหม่เขาเป็นไง ถอดประตูออกด้วย ไป
<laughs>
เอาแล้วประตูไปไหนอะ
ถอดออกเขาใส่หลังรถ
อ่ะอยู่อยู่ในอยู่ในรถอยู่ในรถ <laughs> ขึ้นง่ายดิ นั่นไง
ยังไม่ทันออกหน้าประตู
<laughs> กูยังไม่ได้ไปไหนเลย เออ ไม่เป็นไรครับพี่ ถ้าคันนี้พังเรามีสแปร์
นี่ ซื้อไปสองคันน่ะ คนมีตังค์
อ๋ออันนี้มีสี่เกียร์
ใช่ คันนี้ห้าเกียร์
อืม คันนู้นมันฉลุยกว่าเนอะ
มันเร็วกว่าไอ้ตัวเนี้ย
ไม่คันพี่อ่ะ
ใช่ มันเร็วกว่าครับ
คันพี่เร็วกว่า
ก็ดูราคา ราคาห้าพัน ไอ้ หมื่นห้า
โอ้ยลอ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 ย พี่แต่คันผมขับโคตรง่ายเลยนะพี่
จริงเปล่า มันขึ้นเขาดีไหม?
จริง จริง ไม่รู้แต่ว่าขับขับขับง่ายอ่ะ เนี่ยขับเป็นร้อยเลยเนี่ย
ระวังวาร์ป
นี่อ่ะ
นั่นไงเป็นร้อย กูว่าเห็นแต่ตูดกระจก
โคตรดับ โคตรดับ
ขับเป็นร้อย ขับ ขับง่ายอือ
ไอพี่ก้องรอก่อนเผื่อเผื่อเผื่อหม้อน้ำพัง
ผู้ ผู้ ผู้ขับ ผู้ขับยากดีกว่า ขับยากแล้วรอดดีกว่า พังไหมน่ะ ดูสิ สตาร์ตติดไหม?
พี่ก้องถอยไปหาเขาดิพี่
อ้าว ติดไหม พังเหรอ?
เมื่อ
เออรถมันชนขนาดมันพังอยู่แล้ว
เมื่อ เมื่อตอน เมื่อตอนที่พี่พี่พี่แซมชน แค่น็อกใช่ไหม
ไม่ตายเหรอ ชิบหายแล้ว
You are dead
โอ้โฮ ชิบหายแล้ว
กูเกิดไหนเนี่ย
โอ้โฮ สภาพ งาน งานเข้าแล้ว
กูกูเกิดไงวะเนี่ย อ๋อกด E S C list เหงื่อตกเลยเปิดพัดลมก่อน
พอ
<laughs> เดี๋ยวถอดหูก่อน
หม้อน้ำ หม้อน้ำ หม้อน้ำพัง คันนู้นมี
พี่บอกว่าน้ำไม่เมื่อกี้พี่บอกว่าน้ำไม่เหมือนใครด้วยเลยไม่ถอด
ฝากระโปรง
ชิบหายแล้ว
ผมพี่
ไปผมไปเกิดใหม่ก่อนนะพี่
เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวผมไปรับ เดี๋ยว คันนี้มีหม้อน้ำอยู่ แต่เอาศพไปแล้วใช่ไหม?
กู กูไม่ซิ่งแล้ว
เอาไปแล้วครับ
หม้อ หม้อน้ำใส่ บอกแล้วว่าอย่าขับง่าย ให้ขับยาก ๆ ไว้ เชื่อ
เออ เออ
เออเราอะเห็นว่าขับง่ายเบิ้ลเลยเบิ้ลเครื่องเลย มาใส่รถ
ถ้ามีถ้าใส่ประตูไม่ตายนะ
ใช่ใช่เออเมื่อกี้ประตูออก <chuckles> ทำตัวเองทั้งนั้น
เอ้า